นมัสการนะพระอาจารย์สุขสันต์ครับ
โอเคครับ
ครับ สวัสดีนะฮะคณะครูนักเรียนทุกคนนะผู้เอ่อนักเรียนที่เข้าอบรมทุกท่านนะฮะ เอ่อวันนี้ดีใจจริงๆนะฮะที่ได้มีโอกาสพบกันรอบสองหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมครั้งที่หนึ่งไปแล้ว นะฮะ ก็ก็ดีใจนะที่มาเจอพวกเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยได้เสร็จสิ้นการอบรมไปแล้ว เอ่อครั้งที่แล้วเป็นแค่เบสิกแต่ครั้งเนี้ยจะเป็นการอบรมโดย เอ่อเข้มข้นยิ่งขึ้นแล้วจะมีการแข่งขันซ้อมแข่งขันนะในในช่วงเดือนสองเดือนเนี่ย เออจริงๆแล้วที่มาของโครงการเนี่ยก็ตอนนั้นเอ่อท่านผู้อำนวยการเขื่อนศรีท่านบุญอินทร์ชื่นชวลิตท่านก็สนับสนุนให้มีการแข่งขันซึ่งนักเรียนก็มีเป็นร้อยที่แข่งขันกันนะนะ ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจากนักเรียนศรีสวัสดิ์ก็เป็นนักเรียนทั้งจังหวัดแล้วก็ขยายผลไปเรื่อยๆ เอ่อท่านผู้อำนวยการเขื่อนทุกคนเลยก็ให้การสนับสนุนมาตลอดประมาณ ถึงปัจจุบันเนี่ยก็สี่ห้าปีไม่ตั้งไม่ใช่สี่ห้าปีหลายปีนะปีห้าห้า ประมาณเก้าปีแล้วนะ เอ่อปัจจุบันท่านผู้อำนวยการชูชีพนะก็ให้การสนับสนุนให้งบประมาณมาส่วนหนึ่งแต่เราไม่สามารถที่จะจัดการแข่งขันแบบเดิมได้ นะหรือจัดอบรมแบบเดิมได้ก็เลยเปลี่ยนแนวตั้งครั้งที่แล้วมันก็ถือว่าโอเคนะในระดับหนึ่งที่ได้นักเรียนก็ อบรมอยู่ที่บ้านได้ทั่วถึงนะ ก็จริงๆแล้ว ที่คิดนะทางชมรม ทางสมาคมผู้บริหารและครูอำเภอศรีสวัสดิ์นะเขื่อนศรีนครินทร์แล้วก็ชมรมกีฬาหมากรุกจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ก็ได้ ร่วมกันนะเห็นประโยชน์ว่าเออหมากรุกนั้นน่าจะมีประโยชน์นะในช่วงนี้เพราะว่า จริงๆแล้วนอกจากเป็นการอนุรักษ์กีฬาไทยซึ่งมันจะหายไปแล้วนะให้เด็กรุ่นหลังได้ฝึกเล่นแล้วเนี่ย ก็ยังเอ่อ เป็นการพัฒนาสมองนะกระบวนการคิดซึ่งสังเกตว่าเด็กถ้านักเรียนที่เล่นหมากรุกเนี่ยจะมีสมาธิมากนะรู้จักการวางแผนซึ่งตรงนี้ถ้าฝึกตั้งแต่เล็กๆแล้วเนี่ย มันจะสามารถที่จะนำไป อะไรอ่ะมันจะเป็นไปของมันเองอ่ะสมองก็จะมีการวางแผนทำทุกเรื่องก็จะมีการวางแผนมีสมาธินะถ้าฝึกเรื่อยๆฝึกตั้งแต่เล็กเนี่ยซึ่งจริงๆตรงนี้มันมันมีข้อมูลเชิงประจักษ์อยู่เพราะว่านักเรียน ที่ทางผอ.ได้ฝึกไว้เนี่ยฝึกตั้งแต่สามขวบสี่ขวบเนี่ยไม่ใช่สามขวบสี่ขวบขอโทษทีตั้งแต่ปสามปสี่เนี่ยปัจจุบันนี้ไปเรียนปริญญาตรีอยู่ ที่เอ่อพระนครเหนือสองคนสามคนละ ก็เป็นนักหมากรุกทางนั้นเลยนะนักหมากรุกทางนั้นเลยแล้วก็ หนึ่งเขาเก่งด้วยสองมีความสามารถด้วยนะ แล้วตรงเนี้ย ก็เกิดประโยชน์นะเลยเอามานำเสนอสู่พวกเราโดยเฉพาะโรงเรียนหลายโรงเรียนเลยซึ่งตอนนี้ไม่สามารถทำกิจกรรมได้ ถ้าเราจะพัฒนาตรงนี้ไปสู่ เอ่อเข้าสู่การเรียนนะทางการศึกษานะในหลักสูตรเราก็มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเนี่ย ที่เราสามารถจะโยงเด็กเข้าไปได้ ว่าถ้าเด็กได้ฝึกแล้วตรงนี้มีเกียรติบัตรออกให้ ได้เข้าร่วมการแข่งขันก็คือเป็นชุมนุม <coughs> ให้เด็กตรงนี้เราก็สามารถไปใช้ได้นะแล้วเด็กก็ไม่ต้องไปเครียดมากต้องไปทำชุมนุมอื่นหรือว่าต้องไปจัดเพิ่มอะไร ซึ่งใช้ตรงนี้มันจะเกิดประโยชน์นะ แล้วนักเรียนเองจากติดเกมก็จะหันมาเล่นหมากรุก นะจะเล่นแข่งขันกันเองแต่ออนไลน์นะอยู่ทั่วโลกก็แข่งขันกันได้แบบนี้มันจะเกิดประโยชน์มาก แต่นี้ในเรื่องของออนไลน์นะมันเพิ่งเป็นเรื่องใหม่ในครั้งหนึ่งครั้งสอง ในครั้งที่สองมันอาจจะไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ตามที่เราคาดหวังมากนะแต่คิดว่าการพัฒนาต่อไปมันก็จะมีขึ้นเรื่อยๆนะ เออหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมแล้วเนี่ยอยู่ประมาณเทอมหนึ่งก็กันยานะอยู่ประมาณกันยานะ กันยาเหมือนเทอมเรียนของเรานี่แหละหลังจากนั้นแล้วเราก็จะจัดแข่งขัน ออนไลน์ นะ การแข่งขันออนไลน์ขึ้นนะให้กับก็จะมีกิตติบัตรให้นะมีรางวัลให้ก็พยายามจะหางบประมาณมามามาช่วยตรงนี้ นะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะขอบคุณพวกเราทุกคนเลยคณะครูบาอาจารย์นะ ทั้งผู้ปกครองรวมทั้งตัวนักเรียนเองนะที่ ว่าเอ่อ ใช้เวลาที่ช่วงโควิดตรงนี้นะให้เกิดประโยชน์กับตัวเราเองนะเกิดกับการพัฒนาสมองเอง นะก็ขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางเขื่อนศรีนครินทร์ ผู้สนับสนุนงบประมาณหลักแล้วก็ ทางสมาคมผู้บริหารและครู ของอำเภอศรีสวัสดิ์นะชมรมหมากรุกจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ต้องขอบคุณวิทยากรนะอาจารย์ธนาพลทัศสวนซึ่งมาช่วยอย่างเต็มที่เลยนะก็ จะได้อะไรเยอะจากวิทยากรนะก็ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามนะก็ขอให้การอบรม หมากรุกออนไลน์ในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ทุกคนได้มุ่งหวังไว้นะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ